เอาละครับจนกับภาคที่สองนะครับ ก็ไม่ได้เจอผีสักทีนะครับ ก็เลยบ่ได้เล่นนะครับ เอาละครับ ก็อย่างนี้นะครับ พี่ผมไม่เข้ามา ครับโทรศัพท์เปิดแบต อาจจะใช่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเค เข้าแล้ว โอเค เสร็จกู เน็ตเร็วได้เปรียบนะเน็ตเร็วได้เปรียบ ใครเน็ตบ้านใครเน็ตเร็ว เล่นเซิร์ฟนี้เลย เซิร์ฟมาปุ๊บ เข้าปั๊บ เข้าแล้ว อาจจะแหลก ควาย เข้าไม่ได้แล้ว เริ่มใหม่ เชื่อ ไม่หาเซิร์ฟเข้าใหม่ เชื่อผม ไม่งั้นก็เด้งออก เด้งออก ห้าล้าน ไม่ห้าล้านหรอก โอเคห้าล้าน แล้วโทรไปหาพี่ โอเยมาต่อกันเลย พี่ไม่รับโทรศัพท์เปิดแบต หมดแบต เจ็ดเจ็ดแปด หาห้องน้อยๆ นั่นเลยเลยลุมหาอะไรตรงนั้นวะ ห้องนี้กันคนเดี๋ยวสองคน โอ้ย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  แดงๆนี่ใครวะ เร็วๆเลยสิวะ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว โคตรเสียวอ่ะ เฮ้ยเออ ผมเป็นผู้ชายนะครับ นะครับ เดี๋ยวว่าจะไลฟ์สดแต่ไลฟ์ไม่เป็นอ่ะ มันให้สมัครอะไรอ่ะมันไม่มีประเทศไทยมันมีแต่สหรัฐอเมริกา โอเค เออจะอ่ะอ่ะเพื่อนเรา เพื่อนเรา ผมว่าผมไม่ได้อยู่กับ เพื่อน อาจารย์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เนี่ยมันด่านเก่า ไอ้เหี้ยแถมได้อยู่สีน้ำเงินด้วย เดี๋ยวมันจะแย่งกันดีวะ ให้หน่อยนิดนิดก็ไม่ได้ สิโอเค โอเคเพื่อนมันตอบไปแล้ว กูไม่ให้มึงถึงก่อนหรอก เก็บเก็บเก็บ สอง สอง สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับฐานก่อน จุบ จุบ จุบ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  จุบจุบ จุบจุบจุบโอเค จะมาแค่สี่ก้อนทำอะไรได้ เดี๋ยวเจ็ดก้อน pickaxe เฮีย นี่เลยครับขออนุญาตกลับเลยครับ ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึดฮึด ฮึด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบัก เดี๋ยวหวังว่าทีมกูเตียงไม่แตก โอเค เมื่อกี้มันบั๊กหาเลยวะมันบั๊กเดินอะ เอออาหาร อาหารชักจะไม่มีละ โอเคไป เพื่อนหวังว่ามึงจะอุดนะ โอเค อุด เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม มึงว่าแค่นี้มันจะได้ ได้ได้ได้ แล้วใครทำ ใช่สิ ต้อง ขออนุญาตครับ ไปเปิดไฟ โอเค สว่างแล้ว โอเคจอด อืม เปิดตรงเนี้ย โอ้โห ไอ้นั้นชุดเต็มแล้ว แล้วแล้วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปช่วยเพื่อนแป๊บ ขอสักหน่อย ปิด โอเค โอเค ต่อไปชื่ออะไร เอาชุด ที่เหลือก็ไปฟาร์มทอง ทองได้ได้ได้ เอาบล็อกไปด้วย ยืนนิ่งทำไมเพื่อน หรือว่ามีแต่คนเขาต่อสูงกันเลย เราก็อยากต่อสูงบ้าง คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับแต่จะลง